ข้าราชการบำนาญ เป็นพิธีกรดำเนินการฌาปนกิจศพคุณพ่อวิชานาถศรีทา ให้เป็นไปตามขั้นตอน ซึ่งขั้นตอนแรกเป็นพิธีการทางพระพุทธศาสนา ก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว โดยคุณพ่อสมพงษ์วรแก่นทราย เป็นพิธีกรทางสงฆ์ ลำดับต่อไปเป็นการมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ โดยเจ้าภาพได้มอบ ได้กำหนดที่จะมอบทุนให้กับหน่วยงานต่างๆดังนี้ วัดอินทาวาสบ้านคำแค่ ศูนย์เด็ก ศูนย์เด็กเล็ก วัดอินทาวาสบ้านคำแค่ วัดบ้านหนองแคน วัดบ้านคำแวง วัดนิคมพนาราม และโรงเรียนพนาลัยวิทยาเสริม ขอให้หน่วยงานที่เอ่ยนามไปเมื่อสักครู่นะครับ ได้เตรียมตัว ตัวแทนนะครับ เตรียมตัวแทนเพื่อรับมอบจากเจ้าภาพ เรียนเชิญเจ้าภาพที่หน้าเมรุนะครับ คุณแม่เย็นจิตนะครับ คุณแม่เย็นจิต น้องณัฐการนะครับ แล้วก็ลูกหลานนะครับ เชิญที่หน้าเมรุเลยนะครับ ช่างภาพตากล้องทั้งหลายนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นการมอบนะครับจากเจ้าภาพ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เจ้าภาพรับมอบนะครับ
ลุงเดินไปหาป้าแตน
ที่หน้าเมนเลยป้า ลูกๆมาด้วยลูก
ลุงเดินไปหาป้าแตนนะคะ
ตรงตรงตรงผ้าสีเขียว แต่ไม่ให้ขึ้นไปนะ ให้ตรงเฉยๆเดินมาครับ เดินมาข้างหน้านิดหนึ่ง ป้าเดินมาครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญลูกๆหลานๆนะครับ ลำดับแรกนะครับที่จะรับมอบ ทุนเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับเรียนเชิญ ตัวแทนวัดอินทาวาสครับ ตัวแทนวัดอินทาวาสครับ รับมอบจากเจ้าภาพครับ ตัวแทนวัดอินทาวาสครับเรียนเชิญครับ คุณพ่อแสวงโชติชื่นนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านคำแค่ เป็นตัวแทนของวัดรับมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ จากเจ้าภาพนะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดอินทาวาสบ้านคำแค่ครับ
เอฟ ซีเห็นลุงพลนะคะ ขอลายเซ็น ขอบคุณค่ะ น้องๆแจก แจกธูปกับไม้ขีดนะคะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านคำแค่ครับเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญวัดบ้านหนองแคนครับเรียนเชิญตัวแทนวัดบ้านหนองแคน
ป้าแตน ป้าแตนกับย่าอาชินั่งอยู่ข้างหน้าลุงนะคะ
ท่านสทแสงจันทร์ ชมจุมจังนะครับ พัดลมด้วยนะครับพัดลมสองตัวด้วยนะครับสำหรับศูนย์นะครับ ผู้ที่รับมอบ ท่านผู้ช่วย ผู้ช่วยสวัสดิ์นะครับรับพัดลมไปด้วยนะครับ เอามือจับไว้ให้หูว่ารับแล้วโอเคครับขอบคุณมากครับ
พิธีทางสงฆ์เพิ่งจบไปเมื่อกี้นะคะ
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญวัดบ้านคำแวงครับ วัดสุวรรณนิเทศบ้านคำแวงนะครับคุณพ่อพ่อใหญ่หำนะ เป็นตัวแทนวัด รับมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญวัดนิคมคณารามครับ คุณพ่อทวีสิทธิ์ทับทองนะครับเป็นตัวแทนของวัดรับมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์ ลำดับต่อไปครับ โรงเรียนพระนาลัยวิทยาเสริมครับเรียนเชิญครับท่านผอ.ปรารถนาดีวิชามกนะครับ รับมอบทุนเพื่อสาธารณประโยชน์และพัดลมสองตัวด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เจ้าภาพจะเป็นผู้รับมอบเงินสงเคราะห์นะครับจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ที่ได้แจ้งไว้นะครับก็จะมีอยู่ สองหน่วยงานนะครับก็ขอเรียนเชิญ ป้าอย่าเพิ่งไปครับ ตอนนี้รับครับ กองทุนน้ำประปาหมู่บ้านบ้านคำแค่นะครับโดยสท กิตติพงศ์ศรีวิแว่นนะครับหรือสทเก๋นะครับสทขวัญใจของพวกเรานะครับ
มอบให้เจ้าภาพนะคะ รอบนี้ อืม รอบเมื่อกี้
มูลนิธิ ร่วมกตัญญูหลวงปู่ชาลีบ้านคำแท่ครับ
เจ้าภาพ มอบสามอบเพื่อประโยชน์นะคะส่วนรวม
โดยคุณพ่อทวีสิทธิ์ทับทองนะครับ เป็นผู้มอบ เงินสงเคราะห์ให้กับ ครอบครัวผู้วายชนนะครับ ขอบคุณมากครับป้าเย็นจิตครับขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลและผ้ามหาบังสุกุลนะครับ ก่อนที่จะถึงการทอดผ้าบังสุกุลซึ่ง ทางเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ทั้งหมดเจ็ดสิบผืนนะครับ
อ๋อ
โดยจัดผู้ ขึ้นไปทอดนะครับ เป็นเจ็ดชุดชุดละสิบท่านนะครับ ก็จะเป็นการ ทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิดก่อนนะครับ เจ้าภาพได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาลัยวิทยาเสริมนะครับท่านผอ.ปรารถนาดีวิชามุกนะครับท่านให้เกียรติมาร่วม ในพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อวิชา นาสีทายวันนี้โอกาสนี้เรียนเชิญผอ.ปรารถนาดีวิชามุก ทอดผ้าบังสุกุลไตรเปิดขอกราบเรียนเชิญครับ กราบนิมนต์พระครู บุญทริกธรรมรัตน์ เป็นองค์พิจารณา ชักผ้าบังสุกุลไตรเปิดกราบนิมนต์ครับ
ขอบพระคุณนะคะที่รับชมกับช่องกกอกสเตชันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ลบเลยค่ะ งานยังไม่เสร็จนะคะ ยังมีต่อนะคะ
ต่อไปจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ซึ่ง ทางเจ้าภาพได้จัดไว้เป็นชุดๆนะครับ ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่เมรุได้เตรียมสถานที่ก่อนนะครับ โดยการวางผ้าบังสุกุลนะครับ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมกับช่องหนูนาค่ะ
ที่โต๊ะด้านหน้าเมรุนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูนาด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ทั้งเจ็ดชุด